สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้ง Ollama กัน เพราะหลังจากนี้เราจะใช้เจ้า Ollama กันเยอะมากและบ่อยขึ้น เพราะมันฟรีและเป็นที่นิยม นอกจากนี้มันยังใช้ง่ายไปดูกันครับ ให้เข้าเว็บ ollama.com และคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด เลือกระบบที่คุณต้องการติดตั้งของผมคือ Windows เมื่อดาวน์โหลดแล้วให้ติดตั้งโปรแกรมตามขั้นตอน ของผมเคยมีการติดตั้งไว้แล้ว จึงต้องปิดโปรแกรมที่รันอยู่ก่อน ติดตั้งแล้วคุณจะสามารถเห็นไอคอนของ Ollama ที่ซ่อนอยู่มุมด้านขวาของหน้าจอ หลังจากนั้นให้คุณเปิด Command Prompt พิมพ์คำสั่ง ollama เว้นวรรค list ตามตัวอย่างเพื่อดูรายชื่อโมเดลที่มีอยู่ในเครื่องแน่นอน หากคุณเพิ่งเคยติดตั้งทุกสิ่งก็จะว่างเปล่า ให้คุณกลับไปที่เว็บของ Ollama และไปที่เมนูโมเดล เลือกดูโมเดลที่คุณต้องการและ Copy ชื่อเก็บไว้ หลังจากนั้นกลับไปที่ Command Prompt และพิมพ์คำสั่ง ollama เว้นวรรค pull เว้นวรรคและตามด้วยชื่อที่เรา Copy มาจากนั้น Enter หลังจากนั้นให้ทดลองรันโมเดล ด้วยคำสั่ง ollama เว้นวรรค run เว้นวรรคตามด้วยชื่อโมเดลและ Enter เมื่อโหลดโมเดลเสร็จก็ลองคุยกับ AI ได้เลยครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ